นเพจ Good Time Radio เข้าไป inbox ก็ได้นะคะ หรือว่าไปคอมเมนต์กันได้ใต้รูปภาพโพสต์กิจกรรมเลยนะจ๊ะสำหรับของรางวัลในวันนี้นะคะ เป็นแก้ว Cutie New Collection รับสายของเรากันดีกว่าคุณชดาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดีเจน้องน้ำคนสวย
โอ้ยพูดจาเต็มยศแบบนี้เขินนะเนี่ย้
โอ เป็น FC ดีเจน้องน้ำเลยนะคะเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
วันนั้นเห็นน้องน้ำร้องเพลงอะค่ะในทีวีน่ารักมากเลยค่ะ เสียงก็เพราะ
โอ้ยเขินเอาเป็นว่าถ้ามีคอนเสิร์ตนะถ้าได้เล่นคอนเสิร์ตนะคุณชดาอย่าลืมมาดูนะคะ
ค่ะ โอ้ยจริงๆเหรอคะ
ใช่ห้ามพลาดเลยนะ
เสียงก็เพราะหน้าตาก็น่ารัก อะไรก็ดีไปหมดเลย perfect ค่ะ
พอแล้วเดี๋ ยวเขาจะตัดเรานะคะจะรู้สึกว่าอะไรเนี่ยจ้างมาอวดหรืออวยจ้างมาอวยหรือเปล่าเอาคุณชดาวันนี้อยากฟังเพลงอะไรคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะวันนี้ดีใจมาก นอกจากชื่อฉันค่ะ
นอกจากชื่อฉันนะคะจากแอคอาร์ตนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคได้เลยเดี๋ยวดีเจน้ำจัดให้แล้วเดี๋ยวส่งให้ด้วยกับแก้วคิวตี้ถึงหน้าบ้านเราบอกคนผู้ฟังกันนะคะว่า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เราไม่ได้เตรียมกันนะ
ค่ะ ไม่ได้เตรียมค่ะ เมื่อกี้
<laughs>
02โทรมาก็นึกว่า เอ๊ะเขามาขายบัตรเครดิตหรือขายประกันอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่โทรมาคุยกันไงหลังจากลงทะเบียนแล้ว
ดีเจน้องน้ำสวยมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะมีโอกาสได้มาเจอกันนะ
ที่บ้านก็ชมหมดทุกคนเลยค่ะ
โอ้ยบ้าพอแล้วหนูเขิน
จริงๆค่ะ <laughs> ความจริงเรายอมรับไปเลยค่ะ
โอ้น่ารักที่สุดเลย
เพราะมันเป็นความจริงค่ะ
ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวฟังเพลงที่น้าเปิดให้แล้วกันนะคะคุณชาดาว่างๆโทรมาคุยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้มีความสุขปลอดภัยจากโควิดนะคะ
เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยคุณผู้ฟังไม่ได้เตรียมนะพูดจริงไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะส่วนคุณผู้ฟังท่านไหนจะรู้สึกว่าเอ๊ะดีเจน้ำเนี่ยของจริงเป็นยังไงนะคะมาพบเจอกันได้หลังจากนี้นะคะหรือว่าณช่วงนี้ก็เข้าไปใน Instagram ก่อนก็ได้แหมกำลังขายตัวเองเลยนะคะ Leenam นะคะใน Facebook ก็มีนะคะหรือว่าทางช่องทาง Good Time Radio ของเรานะคะดีเจก็ถ่ายรูปลงกันทุกช่วงกันอยู่แล้วนะจ๊ะมาให้กำลังใจกันได้ตอนนี้ไปฟังเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องเขินก็ชมเยอะนอกจากชื่อฉันจากแอคอาร์ตค่ะ